นี่นะคะผักกูด แพ็คละ ห้าร้อยเยน ประมาณร้อยห้าสิบบาทป้าด
書いてって言われたら書けばいいから。
อ๋อ
わからないから。
เสร็จแล้วค่ะ เข็มสามเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่นะคะ <laughs> นี่ <laughs>
ちょっとトイレ行ってくるね。
โอ้มีแก้วมังกรด้วย อยากกินน่ะ สั่งเอาดีกว่า แก้วมังกร นี่นะคะ อ่ะ น่ารัก กีวี แตงโมซุยกะ แตงโมเก้าร้อยแปดสิบ องุ่น สี่ร้อย เป็นแพ็คแบบนี้นะคะ สามแพ็ค แอปเปิ้ล กล้วย กล้วยหมด กล้วยหมดแล้ว เอากล้วยกัน นี่สามลูกเองเหรอ เอาอันนี้ไหมもう一個あそこはあれ、三万、三番。
これ違うやつ。
し、下の三番。
これ違うの。
あ、違う？
これ違う。白いかなと思って。こっちがいいな。でも赤いのはこっち、ある。
あなた好きないの？
ないよ。
อุ้ย มะม่วง สามเยน สามร้อยเยน มะม่วง อันนี้มะม่วงสุกสี่ร้อยเยน อุ้ยน่ากินเนาะ ประมาณร้อยยี่สิบบาทนั้นลูกนี้ ร้อยยี่สิบบาทค่ะ <laughs> โอ้อดใจไปกินที่บ้านเถอะ นี่นะคะผักกูด แพ็คละ ห้าร้อยเยน ประมาณร้อยห้าสิบบาทป้าด โอ้โห กี่เส้นเองเนี่ยได้กินเนี่ย ร้อยห้าสิบบาทเลยเหรอ สุดยอด